พาคุณผู้ชมไปดูคลิปนาทีระทึกนะคะ ที่เรือบรรทุกสินค้าลำใหญ่มากค่ะคุณผู้ชมคะหลุดร่องน้ำจะพุ่งชนเข้าบ้านของประชาชนนะคะแต่ว่ามีประชาชนเนี่ยเขาถ่ายเอาไว้ได้
เฮ้ยทำไมวิ่งมาอย่างเงี้ย
ดูภาพกันก่อนนะคะ
แม่วิ่งมาอย่าเข้าไปแม่ แม่ถอยมา แม่ แม่ แม่ถอยมา เฮ้ยออกไปไป
นี่นะคะ ระทึกจริงๆคุณผู้ชมคะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงบ่ายสองครึ่งของวันที่สามเมษายนนะคะ
โอ้โห
คือชาวบ้านที่เขาอาศัยอยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูจะเห็นว่าเขาอยู่ใกล้ๆกับเสาส่งไฟฟ้าแรงสูงเห็นไหม
อ่าอยู่ขาหนึ่งนะฮะ
เออนี่นะคะคุณผู้ชมอยู่ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้ค่ะแล้วเราก็เห็นภาพระทึกอย่างที่เห็นนี้นะคะเรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่เบิ้มเลยนะคุณผู้ชมคะ
ครับ
เสียหลัก เฉี่ยวชนตลิ่งค่ะคุณผู้ชมจนมีกระถางต้นไม้ของชาวบ้านที่เขาอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเสียหายกันเยอะเลยนะคะชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงบ่าย มีเรือสินค้าขนาดใหญ่ค่ะแล่นเข้ามาจากทางคลองเตยจะมุ่งหน้าออกทะเลอ่าวไทยปรากฏมันหลุดร่องน้ำเข้ามาถ้าคุณผู้ชมดูจากคลิปเมื่อกี้ได้ยินเสียงนะคะชาวบ้านตะโกนเสียงดังโวยวายด้วยความแตกตื่นกันค่ะแต่ยังดีค่ะที่เวลาเกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่น้ำลงแล้วเรือที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันเป็นเรือเปล่าคุณผู้ชมไม่มีตู้สินค้าตอนนั้นเนี่ยเรือทิ้งสมอเพื่อหยุดเรือได้ทันเวลาพอดีนะคะจากนั้นก็มีเรือยนต์ลากจูงเข้ามาช่วยดันเรือสินค้าที่เกิดเหตุออกไปได้แต่นี่คือสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะกระถางต้นไม้ที่ตั้งอยู่บนริมเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยแตกเสียหายกันหลายกระถางเจ้าของกระถางก็รอให้ตัวแทนประกันของเรือลำที่เกิดเหตุเนี่ยติดต่อเข้ามาชดใช้ค่าเสียหายแต่ที่หวาดเสียวที่สุดคุณผู้ชมเราลองคิดเล่นๆนะถ้าเรือลำนี้ ทอดสมอหยุดไม่ทันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
เออนี่คือคำถามนะคะแล้วถ้าหากว่าไปชนเสาไฟฟ้าแรงสูงจะเกิดอะไรขึ้นนี่คือคำถามอีกเช่นกันนะคะมันอาจจะเกิดโศกนาฏกรรมได้ครั้งนี้ถือว่าเคราะห์ดีมากๆที่ไม่มีใครเป็นอะไรมีแค่กระถางต้นไม้ที่ที่เสียหายเท่านั้นนะคะ แต่หลังจากนี้จะป้องกันเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไงชาวบ้านละแวกนั้นบอกกลัวกลัวจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำรอยขึ้นมาอีกนะคะ
อืม